ลุงพลจ๋า เอาเนี่ยยายเอาเนี่ยตั้งใจมาให้ โทษนะ นะคะ อันนี้เอาก่อนโควิดนะลูกตักมาก่อนนะยายอยู่คำชะโนดนะ
ครับ
แต่นี่
ไม่เปิดบ่อยนะครับ
ตอนนี้ไม่เปิดลูกเพราะว่ายัง
เพราะว่าผมไปตอนผมไป
ไม่ได้นี่ยายไปอยู่นะแล้วยายก็ตักใส่ขวดไว้
ไหว้ครับ
ด้วยใจรักนะลูกนะอันนี้ก็ถือด้วย อันนี้ของอันนี้ต้นคำชะโนดนะลูก
ครับ
อธิษฐานคู่ ขอให้หนูมีความสุขนะเจริญยิ่งยิ่ง
เป็นคุณแม่มาจากไหนครับนี่ครับ
คำชะโนดค่ะเพราะว่า
คำชะโนดนะครับ
ลุงพลก็ไปคำชะโนดไปขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาจ้ะ
ครับ
เพราะว่าท่านถึงแกถึงได้เจริญรุ่งเรืองไงไปขอพร
ครับวันนี้ได้น้ำมนต์
ค่ะ
น้ำในบ่อ
ศักดิ์สิทธิ์มาค่ะน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วก็รูปถ่ายเกาะคำชะโนดค่ะแล้วก็ต้นคำชะโนด
ครับ
มาให้กำลังใจนะจ๊ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะอะไรอโหสิได้ก็อโหสินะลูกนะมันจะได้หมดเวรกันชาติ ใช่ไหมลูก ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ถ้าเบากับกลางโหสิหนักหน่อยต้องสู้มั้งครับ
ไม่แล้วมันไม่ใช่ เราก็จะได้เจริญไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าไปครั้งนี้นะหนูก็จะได้เจริญทั้งโลกก็จะร่ำลือหมดเลยนะลูกนะ เราก็คิดว่าการติดคุก อะไรนี่มันยากนะลูกนะเนาะ นะขอแค่นี้นะลูกนะ ทุกคน รักลุงพลนะลูกนะ ขอว่าถ้าหนูอภัยได้ ความอันนั้นเนี่ยเขาจะรักหนูทุกคนเลย นะลูกนะ นะ อโหสิกันไป แต่ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แล้วแต่นะสื่อแล้วกันเนาะ เราไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่บอกเฉยๆบอกลุงพลนะลูกนะ จ้ะ ขอบคุณมากอันนี้น้ำศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานนะลูกเอาไว้บูชาอันนี้ต้นคำชะโนดที่ว่าไม่มีใคร ต้นเป็นต้นเพราะไม่มีใครมาปลูกได้ เพราะว่าต้องเอาไปคืนปู่ศรีสุโธหมด
ครับ
อันนี้ต้นอันนี้ได้นะ โชคดีนะ
ครับมารถอะไรครับ
เจริญรุ่งเรือง มากับน้องน้อยนะคะที่ขายเสื้อน่ะมาอาศัยร่มไม้ชายคา เพราะว่ามันก็เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ลองมาดู จะขายอะไรก็ได้บ้างอะไรเงี้ยลูก จ้ะเดี๋ยวต่อไปด้วยนะ คนนี้จะให้ค่า
เดี๋ยวพักที่ไหนกันครับ
นี่แหละค่ะเนี่ยตรงนี้นอนเล่นอยู่ในเมื่อคื วันนั้นนอนไม่มีอะไรเลย หมาก็หอน <laughs> ยายนอนคนเดียว
มาแต่คำชะโนดกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีนะครับ
มาทั้งแบบว่าลงก็ลง อยากมาหาลุงพลด้วย
สวัสดีคนดูทุกท่านเลย
อยากจะมาดูว่าเกาะ บ้านกกอกกอกเป็นยังไง อยากกกอกอ่ะบ้าน มาดูบ้านเมืองด้วยเขาอยู่กันเย็นเย็นเป็นสุขนะตอนเช้ายายบัวตื่นมาก็
เดี๋ยวถ่ายไหมถ่ายให้ แล้วถ่ายเราไป
มีหมอก
แล้ว
อากาศเย็น
ชาวบ้านเขาไม่ว่า
ไม่ว่าไม่ เพราะว่าเขาเข้าใจ เราก็คิดว่าบ้านมาเดี๋ยวเราก็กลับเราไม่ได้ไป
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ
อะไรอย่างนั้นนะ
แล้ว ว่า
เดี๋ยวเขาคุยกัน
ครับเพราะว่าจะเป็นชาวบ้าน ก็ว่า
ใช่
ชาวบ้าน
จ้ะ
ว่าได้เนาะ เป็นห่วงผมก็เป็นห่วงกลับเหมือนกัน
จ้าจ้ะ
กลัวชาวบ้านเขาจะว่า มาแล้วนอนข้างทาง
คน หันหน้ามา
ไม่ค่ะ
ถ้าไปเช้า
เนี่ย
หันหน้า
เย็นกลับ
คนนี้
หล่อๆมาหน่อยอย่าเพิ่งสัมภาษณ์
ครับ
เนี่ยน้องน้อยเนี่ย
มาก
ครับ
ค่ะ
ยืนขาเก่งแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้ยายบัวมาเที่ยวยายบัวมาเที่ยวค่ะ
อ๋อครับ
มาเที่ยวหาลุงพล
แต่ถ้าไปเช้าเย็นกลับ
คนนี้อันนี้เขามาอันนี้เขามาที่บอกคนเนี่ย
ถ่ายบ่ครับถ่ายบ่ครับเชิญเลยครับ
แค่นี้นะคะ
ครับครับถ่ายรูปครับขอบคุณนะครับ